พูดถึงจุดเริ่มต้นของมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมากันหน่อยนะครับ เพราะเป็นจุดที่จะมาได้จากหลากหลายเส้นทางกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันหน่อยนะครับว่ามาจากเส้นทางไหนได้บ้างครับ สำหรับมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอินนครราชสีมานะครับ ในจุดเริ่มต้นเนี่ยสามารถเริ่มได้จากหลากหลายเส้นทางเลยครับ ซึ่งจุดแรกจะเป็นการเชื่อมต่อมาจากมอเตอร์เวย์สาย 9 ฝั่งตะวันออกครับ จะมีทางแยกออกมาเพื่อเข้าสู่เส้นทางเชื่อมต่อ และก็จะเป็นทางเชื่อมต่อจากถนนพหลโยธิน และเป็นทางเบี่ยงเข้าสู่ทางยกระดับอีกทีครับ และอีกจุดที่สำคัญนะครับก็คือทางเชื่อมต่อจากถนนมอเตอร์เวย์สาย 9 ฝั่งตะวันตกครับ แต่เป็นในรูปแบบยกระดับทางคู่ขนานนะครับ เพื่อให้เป็นการเดินทางเข้าสู่เส้นทางได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ หากเส้นทางนี้นะครับมีการดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับ เชื่อว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้คนที่กำลังเดินทางไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เดินทางกันอย่างสะดวกแน่นอนครับ